วิลล่าเนี่ยในยุคของอูไนเอเมรี่เนี่ยเป็นยังไงนะ โดยที่ตอนเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของทีมวิลล่าเยอะมากจนจนน่าสนใจแล้วก็เราอยากจะหยิบประเด็นนี้ออกมา
เออ อืมอืม
พูดคุยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อยืมตัวก่อนแล้วกัน เป็นการยืมตัวของมาคัสแรชฟอร์ด
อืมอืม
อ่ามาโกอาเซนซิโอนะแล้วก็การขายจอห์นดูแลนไป แล้วก็ไประเบิดฟอร์มที่ซาอุเยอะแยะมากมายนะ
อืม อืม
แล้วก็
อืมอืม
ส่งผลทำให้ทีมเนี่ยได้เงินมามหาศาล
อืม
นะ
ใช่
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของอูไนที่เข้ามาเป็นปีแล้วใช่ไหม
อืมอืม
ประมาณปีปีกว่าๆแล้ว
อืม
ใช่
แล้วก็ทำให้วิลล่าเนี่ย โอ้เติบโตขึ้นมานะไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย
อืม แชมเปี้ยนลีก
แล้วก็ผ่านเข้ารอบ
แล้วก็เข้าน็อกเอาท์ด้วย
น็อกเอาท์ด้วยนะอ่ะมองทีมนี้เป็นยังไงสำหรับวิลล่า
กิ่งทองกับใบหยกอ่ะ
อืม
อืม
อูไนกับวิลล่าเขาเหมาะสมกัน
อืม ใช่
จริงอูไนเขาจะแบบว่าเหมาะกับทีมแบบระดับเนี้ยขนาดขนาดประมาณเนี้ย
อืม
มันเหมือนตอนที่เขาคุมอะไรนะอ่าเซบีย่า
เซเซบีย่าเซบีย่า
บียาเรียลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออมันแบบมันมันมันเลเวลเนี้ยมันมันเหมาะอะมันเหมาะกัน
มัน เขาเหมือนเขาเหมือนโค้ชที่แบบอยู่ในเลเวลที่จะคุมทีมในระดับประมาณนี้แต่ว่าในอนาคตแบบจะสามารถไปเป็นแบบ top seven top eight อะไรอย่างนี้อันนี้
อืม
ได้หรือเปล่าอันเนี้ยมันก็คงต้องแบบว่าใช้เวลานะแต่ต้องบอกว่าเขาก็มาถูกทางนะการที่
อืม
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 แบบเขาได้ไปบอลแชมเปี้ยนลีกบอลยุโรปเนี่ยแล้วก็ยังมีลุ้นอยู่ในลีกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ดีนะนอกจากว่าปีต่อๆไปเขาจะหลุดเนี่ยมันก็เลยมันก็มันก็ยังวัดไม่ได้แต่ทีเนี้ยการที่เอานักเตะอย่างแรดฟอร์ดอาเซนซิโอดิซาซี่
อ่าดิซาซี่ด้วยคน
เออหรือหรือการขายดูรันไปได้เงินเยอะๆเนี่ยเพื่อที่จะมาแบบเป็นเขาเรียกสอดคล้องกับการปล่อยออกเอ้ยกับการซื้อเข้ามาเนี่ยมันมีใครคนนะนอกจากนี้ครบแล้วใช่ป่าวะที่กูพูดเมื่อกี้ที่ซื้อเข้ามาอ๋อมีอีกคนนึงดอนเยลมาเล่นที่ไม่ได้เล่นบอลยุโรปนะ
ครบแล้ว อ๋อ ใช่มาเล่นใช่
เออ
ก็มาเล่นแล้วนี่ไง
วะใช่
เออก็ได้มาเล่นได้มาเล่นพรีเมียร์ลีก
มาเล่น มาเล่นพรีเมียร์ลีกมาเล่นพรีเมียร์ลีก
อืม
อย่างเดียว
คือย้ายมาจากดอร์ทมุนด์
เออ
ใช่แต่มันเป็น
อยู่นั่นไม่ได้เล่น
มันดันมันดันเป็นกฎเว้ย
อยู่นั้นไม่ได้เล่น เออ
เอาไงเอาไงจะเล่นอันไหน
<laughs> กดกดว่าอะไร
<laughs> ก็เขาอยาก
เอาไง
กดว่าอะไร
เล่นมาเล่นไง
มาเล่นหรือไม่เล่นเอาไง
กด
อ่ามาเล่น
เอาไง
กดว่าอะไร
มาเล่น
จะเล่นหรือไม่เล่น
เออ
เอาพูดก่อน
เล่นเล่นเล่น
ไม่มันเป็นกฎเว้ยว่ามันลงชื่อได้สามคนถ้าจะซื้อมาเออ
เออ อ่าในในตลาดซัมเมอร์เอ้ยตลาดหน้าหนาวเนี่ยคือเพิ่มได้แค่สามคนนะ
เออ เออใช่ใช่ใช่
ก็เลยโดนตัดมาเล่นออก
ใช่ใช่สรุปมาเล่นหรือไม่มาเล่น
มาเล่น
สรุปมาพัก
โอเค
อ่า
โอเคไอสัตว์เอ้ย
นะแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ของแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ย
เอออยู่ที่เท่าไหร่
อยู่อันดับเก้า
อืม
หูย
นะอยู่อันดับเก้า สามสิบเจ็ดคะแนน ซึ่งจากต่างจากโซนเอ่อยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแค่หกแต้ม
อ่ะ
อืม
อ่าก็มีสิทธิ์ลุ้นนะเอาจริงคือสองนัดเปลี่ยนอะ
ก็มีลุ้นไปจนถึงอันดับสิบสี่อ่ะ
สองนัดเปลี่ยน เออ
อืม
สิบสี่ก็คือยี่สิบเจ็ดโอ้ยก็สิบแต้มอยู่นะ
สิบสามอ่ะ
เออสิบสามก็ยี่สิบเก้าเออแมนยูแมนยู
เออกู กูไม่รู้อ่ะกูรวบหมดอ่ะมันลุ้นได้ถึงนัดสุดท้ายเอาสิ
เออจริงจริง
เออ
เออนะก็ ดูดูฟอร์มเดี๋ยวพูดถึงฟอร์มก่อน
เออ
ฟอร์มของนักเตะใหม่อย่าง แรชฟอร์ดอ่าอาเซนซิโอได้ดูไหมดูลั่นมาเล่นเป็นไงเอ้ยไม่ใช่ดูลั่นขอโทษดีซาซี่เออ
อืม อืม เดซาซี่เดซาซี่
อืม
ดีซาซี่
เอาเอาจริงก็แบบก็ยังไม่ได้ดูขนาดนั้นนะแต่ว่าก็มีแต่เห็นว่าแรดฟอร์ดเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบว่าพลิก
เฮ้ยไม่เว้ย
ตัวขนาดนั้น
เออเออเนี่ย
แรดฟอร์ดมีแตะลอดดากแล้ววิ่งไปเอา
ยังไง ไม่ก็ก็แค่นั้นไงแล้วทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ใช่ไงแต่แมนยูไม่ได้ไงแต่หนูแมนยูทำอย่างนั้นไม่ได้ไง
เออ
อืมอืม
ไอ้เหี้ยทำได้แต่ว่ามันไปต่อ
ไม่ได้
เออ
ทำได้แต่มันไปต่อ
เออ
มันไปต่อก็เจอต่อ
คือต้องต่อสนามให้มันไปอีกประมาณ
เออ
เออ
ร้อยเมตรอะ
เออ
เออ
เหมือนสมัยพีคๆแบบวิ่งพุ่งกระชาก
เลี้ย เลี้ยงจนออกเออเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงกระชาก
แต่
จนออก
เออ
แต่เอาจริงๆอ่ะได้พวกนี้มาแบบถือว่าเหมาะสมนะแบบเขาเรียกอะไรมันมันดูมันดูเพิ่มเพิ่มขุมกำลังที่แบบแข็งในการสู้แชมเปี้ยนลีกได้อีกนะ
อืม อืม อ่า
แต่ประเด็นคือว่ามันอย่างว่าแชมเปี้ยนลีกมันเสือสิงห์กระทิงแรดอ่ะ
อืม
มันเข้าไปเนี่ยอย่างนี่นี่คือพอจะรู้ไหมว่าเข้าไปเนี่ยจะเจอคู่ไหน
ตัววิลล่าใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวขอเปิดแป๊บนึงได้ศึกษาไหมครับเนี่ย
คือจำไม่ได้ขอโทษด้วย
มันมีมันมีโอกาสเดี๋ยวนะขอดูแป๊บหนึ่ง
แต่ว่าต้องบอกว่าอูไนเข้ามือว่ะนะ
อืม
แบบมัน
มันเหมาะก็บอก
นี่
เออมันมันเหมาะจริงๆใช่
แล้วมันเหมาะกันน่ะ มันพอดีมืออ่ะ
คือคือวิลล่าเนี่ยจะ
ใช่ ไม่ดีเลยว่ะพอดีมือเฮีย
จะไปอยู่สายไม่ว่าจะเป็นคาบูชหรือว่าเจอแอตแลนตาผู้ชนะคู่นี้
อ๋อ อาตาลันตา ซึ่งขับบูธเนี่ยชนะอาตาลันตามาถูกไหม
หรือ อ่าใช่
อืม
ถ้าจำไม่ผิด
แล้วก็สปอร์
สปอร์ติ้งกับ
สปอร์ติ้ง
ติ้งกับ
ดอร์ทมุนด์
ดอร์ทมุนด์
ซึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอยู่ใน tier ที่มันแบบเออ
สูสีสูสี
อืม
พอๆกันเพราะว่าดอร์ทมุนด์แม่งก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น
เออสู้ สู้กันได้เขาเรียกว่าสู้
อืมอืม
ใช่สปอร์ติ้งก็หลุดตั้งแต่ไม่มีโคตรโค้ชอย่างอโมริม
กันได้ อืม
ถูกต้องหลุดเลย
ไงกูอวยหมดอ่ะ
โคตรโค้ชเราโคตร
และล่าสุดนี่ก็คือ
กูอวยหมดอ่ะ
โค้ชเรานี่ก็โคตรปวดหัวเลยนะ
กูอวยหมดอ่ะไม่รู้แหละ
<laughs> ล่าสุดนี่คือเขาเปลี่ยนแผนแล้วนะสปอร์ติ้งจากหลังสามเป็นหลังสี่แล้ว
ใช่
อ่า
อืม
ใช่ใช่เนี่ยคุณชาววัดบอกว่าแรชฟอร์ดอาร์เซนซิโอดีเซเยอะมาความต้องการถวยดูรันคือนะของฟอร์มดีกว่าซุปโรใช่จริงครับแต่ว่ากลายเป็นว่าดูแรนเลือกไปซาอุซะงั้นเพราะว่าความจริงแล้วไม่ได้หาตังค์
แรชฟอร์ดอืม อ่า อ่ะ หาตังค์ ไม่ใช่หาตังค์
เขาอยากไปเป็นโรนัลโดคนต่อไป
อืม
จริงเหรอวะ
กูพูดไปเรื่อย
เออ
บนบนโลกใบเนี้ยมีภาษากว่าเจ็ดพันพันกว่าภาษานะเว้ยแต่มึงเลือกที่จะพูดไปเรื่อย
เออ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าคนไทยพูดไปเรื่อยครับ
เออ เออ อ่า
เออ
ไม่เขาบอกแล้วว่าก็มึงหาเลี้ยงแม่กูปะล่ะ
เออ
อะไรอย่างงี้
อืม
ไม่แต่แต่มันมันมันคุ้มจริง
อันนี้คือเรื่องจริงนะ
โรนัลโด
เว้ย
โรลัน
ใช่ดูลั่นอ่ะ
ไป
อืม
มันบอก
โรนัลโดได้ไงก่อน
ไม่โรนัลโดพอพอพูดถึงว่าเลี้ยงแม่ไงก็
อ๋อ
อืม
นึกถึงโรนัลโดไง
อ๋อ
อืม
เพราะว่า
อ๋ออ๋อ
เคยเคยอ่านข่าวโรนัลโด
อืม
ว่า
แอบเปลี่ยนเรื่องนิดนึงนะ
อ่ะ
คือเขาบอกว่าเคยมีแฟนที่รักกันมากสมัยวัยรุ่น
อืม
อืม
แล้วเขาเลิกกันไป
ใช่
อืม
อ่าเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเขาบอกว่าอยากให้อยากแยกกับแม่อยู่คนละบ้านให้เลือกกันแล้วว่าอยู่
ให้เลือกให้เลือกว่าฉันกับแม่เธอจะเลือกใคร
จะเลือกเธอจะเลือกใคร
อ่า
อ่า
เขารักแม่
เขารักแม่เออ
อืม
ใช่ใช่
แล้วแล้วผู้หญิงก็เลยเลิกกันเรียบร้อย
เออเออเพราะว่าตอนเนี้ยคือหาใครก็ได้
นะ
ว่าผู้หญิงคนนั้นน่าจะเสียใจอะนะ
อนาคตอ่ะ ใช่เพราะดู
อืมใช่
เออ
แม่งโรนลโดแม่งเติบโตมาขนาดนี้
อืม
อายุสี่สิบก็ยังไม่เลิก
เออ
ตังขนาดไหน
อืม
อ่ะพูดจริงๆอ่ะ
กูว่าพันประตูเลิก
มีสิทธิ์
ก็ไม่ไม่พันประตูก็ก็จบบอลโลกอ่ะ
เออ
อืม
เออสองอย่างเนี้ยแหละเชื่อเถอะ
อ่ามีสองอย่างมีสองอย่าง
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยกูเห็นคลิปเนี่ยทำไมมันเป็นเรื่องโรนัลโดได้วะเอานิดนึงก็ได้ตอนเนี้ยโค้ชของอานาเซอร์เป็นสเตฟานโนเปียรี่
เออ
เออ
ก็คือเหมือนแบบว่าเปียรี่แม่งถึงกับถามโรนัลโดแล้วอะว่าเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนคนนี้นะเปลี่ยนคนนี้นะเปลี่ยนคนนี้นะ
โอ
อืม
แล้วโรนัลโดแม่งก็บอกโอเคโอเคไม่มีปัญหาไอ้
เคไหม
เออ
สัตว์คือแบบ
อืม
อ้าว
เหมือนเป็นโค้ชเองเลย
เออแบบมันต้องแบบเหมือนถามถามความเห็นแล้วอะคือแบบบางทีก็ดูแบบแปลงๆนะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า เออใหญ่กว่า
มันเหมือน
ถ้าแบบอยู่ในทีมที่แบบ
มันเหมือนกับเป็นเป็นพี่ใหญ่มากกว่าในทีมแล้ว
ระดับสูงอะ
อืม
ก็หาความเห็น
ใช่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 
ในทีมมากกว่า
ถึงอยู่แมนยูไม่ได้ไง
ใช่ใช่
อืม
อืม
เพราะแมนยูมันเป็นการบริหารจัดการที่โคตรดี
ถูกต้อง
อันนี้กูอวยทีมหมดอะกูไม่สนนะ
อ่า
อ่ะกลับมาที่วิลล่าต่อ
นะ
เออกลับมาที่วิลล่า
อืมกลับมาที่วิลล่าต่อ
เอาจริงดูรันเนี่ยน่าเสียดายนะเพราะเพิ่งอายุยี่สิบเอ็ดเองใช่ไหม
อืม อืม
ใช่ใช่
แล้วก็ไประเบิดฟอร์มเลย
เท่าไหร่นะซื้อเท่าไหร่
เจ็ดสิบล้าน
อืม
ซึ่งแม่งเออเป็นเป็นกูก็หานะ
เยอะมาก มหาศาล
เออไปซื้อคนอื่นก็ได้และยิ่งเนี่ยและยิ่งเอาเข้ามาอย่างอาเซนซิโอนี่แต่จริงๆอาเซนซิโอเนี่ย
เป็นการยืมตัว
เป็น เป็นเป็นของดีเหมือนกันนะเว้ยในในในฟุตบอลสเปนอะแต่ว่า
อืม
อืม
เกิดอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล ไปรอบหนึ่งแล้วพอมาอยู่กับเปเชเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ลง
อืม อืม
เออมันก็เลยเหมือนหยุดหยุดพัฒนาไปอ่ะ
อืม
เออแต่ส่วนแรชฟอร์ดเนี่ยที่เป็นโค้ชของนักเตะแมนยูเนี่ย
เออ
ก็ไปซะไอสัตว์
อืม
ไม่ต้องบอกว่า
<laughs> นั่นแหละ
ถ้าอ่าอูไนเอมิลี่กับแอสตันวิลล่า
เออ
สามารถคืนชีพแรชฟอร์ดได้สำเร็จเนี่ย
โอ้โห
การปล่อยดูรานไปเนี่ยคุ้มสัตว์
คุ้มคุ้มใช่
คุ้มมากเพราะว่ามันจะได้นักเตะใหม่ที่เข้ามาในราคาที่ถูกกว่าดูรานเว้ยสี่สิบล้าน
ใช่
อืม
ใช่
แล้วเล่นดี
ใช่
เออ
แต่อีกฤดูกาลหนึ่งจะไม่รู้นะ <laughs> ว่ามันจะเล่นดีหรือเปล่านะ
เออแต่ก็ นิสัยก็
เออ
ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เขาบอกว่าเอ่อโอกาสที่แรชฟอร์ดจะอยู่แมนยูต่อก็ยังมีนะ
มีเพราะว่าเอาอย่างน้อยสัญญาก็มีอยู่
ก็ ใช่เพราะว่ามันเป็นสัญญายืมตัวแล้วมันก็ไม่แน่ว่ามันไม่ใช่บังคับซื้อขาดด้วยมันเป็นแค่ option มันไม่เหมือนซานโชที่บังคับซื้อขาด
ใช่ ใช่ คือ เอาจริงๆอ่ะแม่งถ้าเป็นแมนถ้าจริงๆไม่คิดว่าแบบสุดท้ายแรชฟอร์ดมันจะออกมาในรูปแบบนี้นะ
อืม
เอาจริงอ่ะ เอ๊ะถ้าถ้าเปเชแม่งมาขอซื้อสักเจ็ดสิบเมื่อตอนนั้นนะ
ขายขายแม่งเออขายจริง
จริงๆน่าขายกว่าอีก เออตอนนี้แม่งกลายมาเป็นได้สี่สิบแล้วแต่สี่สิบกับคนอายุยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดก็ยังพอคิดว่าเข้าข้างตัวเองก็คิดว่าก็คงจะได้อยู่อ่ะ
อืม
โอเคก็
เออเพราะว่าดู
อืม
ดีกว่าไม่ได้เลยเลย
ทรงแล้วมันน่ามันน่าจะกลับมายากแล้วว่ะ
อืม
ถ้ามันเก่งมันจะพุ่งทะลุไปเลยนะเว้ย
อืม
มันเหมือนมันมันมันไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าแรดฟอร์ดอะ
เออ เออ มันมันเลยทำให้แบบไม่มีสมาธิที่จะโฟกัสกับฟุตบอล
คือ ใช่ คือถ้าถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่ว่า
มันเก่งมากเลยนะเว้ย
มันเหมือนมันไปโฟกัสแบบมูลนิธิมันโฟกัสแฟชั่นโฟกัสการกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ หรือรูปแบบการเล่นของตัวเองที่แบบว่าแม่งยังยังมองว่าตัวเองแม่งแบบสามารถแบบหลบสิบเอ็ดได้อะไรเงี้ย
เออเออใช่มึงควร
<laughs>
อืม
จะมีความแบบว่าเป็น team player มากกว่านี้
เออกูรู้สึกว่าอ่ะถ้าพูดถึงอ่ะมันมันตอนนี้ไม่มันไม่ได้ฉีกจากเรื่องของวิลล่านะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าพูดถึงแรดฟอร์ดที่ตอนนี้อยู่วิลล่าเนี่ย แล้วถ้าเปรียบอีกคนหนึ่งที่ว่ามีชื่อที่จะเปลี่ยนออกไปจากทีมเนี่ย
อืม
ก็คืออย่างกานาโชเนี่ย
อืม
ตอนนี้กานาโชเหมือนพบกับรูเบนอโมริมครึ่งทาง คนหนึ่งอยากเล่นปีกที่แบบชิดเส้นอ่ะ อีกคนหนึ่งก็มีมีมีแผนเป็นของตัวเองอ่ะ
อืม
เขาก็เลยคงต้องแบบว่าแบ่งแบ่งกันไป แล้วกานาโชก็สามารถจะปรับตัวได้อะไรเงี้ย
อืม
เออ เปลี่ยนวิธีการเล่นตัวเอง หรือวิ่งออกมาชิดเส้นตามที่ตัวเองถนัดได้ตามที่เขาต้องการอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วลองสังเกตหลังๆก็คือเขาก็มามาชิดเส้นเยอะขึ้นนะ
ใช่ใช่แล้วก็ให้ไอ้ดาลั่วเนี่ย
อืม
เข้าในไป
เข้าในไป
เออ เพราะว่ามันไม่สามารถจะออกจากทีมได้
อืม
เพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกับโค้ช
อ่า อ่า อ่ะ
กูพูดไปเรื่อยนะอันเนี้ย
วิลล่า
กูพูดไปเรื่อยอีกอันหนึ่ง
อ่ะ วิลวิลล่าเนี่ย พอดูสถานการณ์ตอนเนี้ยถ้า
เออ
ถ้าเขาหลุดจากพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย
อ่า
เขาก็ไม่มีถ้วยอื่นนอกจากแชมเปี้ยนลีกแล้วนะ ถูกปะ
ถูก ถูก แต่จริงๆอ่ะอ่ะอ่ะเฉพาะในตารางลีกถูกไหม
อ่า ตารางลีก
เอาจริงๆถ้าเขาหลุดแชมเปี้ยนลีกจริงๆอ่ะ แต่ดูทรงแล้วเขาก็คงไม่น่าหลุดออกไปเลยจนไม่ได้ไปบอลยุโรปอ่ะ
อืม อืม
เออ แล้วก็เอาจริงๆพอถ้าไปเล่นใน แต่จริงๆคิดว่าอูไนเนี่ย ไม่ก็ไม่ใช่โค้ชที่มันแบบว่าขี้ๆอ่ะ
อืม
เออ ก็สามารถที่จะแบบว่าพาทีมไปได้ไกลได้พอสมควรแหละ
อืม
ด้วยจากการที่แบบว่าบอกว่าในในในที่จะต้องเจอในรอบต่อไปเนี่ย
อ่า
เอาจริงๆใช่ไปได้ไกลได้เหมือนกันนะ
มีโอกาสเข้ารอบแปดทีม อืม
แล้วก็ส่วนในลีกเนี่ยเขาก็พยายามจะสร้างทีมเพื่อที่จะแบบว่า
อืม อืม
ขึ้นไปเทียบกับทีมระดับสูงได้
ใช่ โดยโดยเฉพาะตอนนี้มันหลุดกันเยอะอะปีเนี้ยปีนี้มันหลุดเยอะ
เช่น ใช่ใช่แล้วก็คือพยายามที่จะเป็นเป็นหนึ่งในทีมที่อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์
อืม
กลายจะเป็นทีมใหญ่ได้อะไรแบบเนี้ย
อืม
เออ มันก็มันก็ต้องใช้ปัจจัยหลายอย่างอะเนาะ
อืม
แล้วก็เอาจริงๆเรื่องเรื่องดวงหรือเรื่องอะไรมันก็มีผลนะ
อืม
บางทีนะ
อืม
เออ บางทีมันมันเข้าทีแล้วสุดท้ายแล้วมันมันไปด้วยกันได้ มันก็มีโอกาส
อืม อืม อ่าอ่าแล้วแล้วมองยังไงอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้สองคนพูดเรื่องว่าอนาคตของแอสตันวิลล่าเนี่ย
อืมอืม อืม
มันจะไปได้ไปได้ไกลขนาดไหนแล้วกัน
อืมอืมอืม
อ่า ให้โอก่อน
อืม
ไม่รู้หรอกต้องรอดู
ใช่
จริงเพราะว่าอย่างอูไนอย่างเงี้ยเขาทำเซบีย่าทำบียาร์เรอัลอย่างเงี้ยได้แชมป์ยูโรป้าอย่างเงี้ยติดติดกันอย่างเงี้ย
อืม
อืม
สามปีติดเงี้ย
อืม
อืม
พอมาเล่นแชมเปี้ยนลีกก็ไม่ดี
อืม
ถูกป่ะแต่พอพอมาคุมวิลล่าได้ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกก็เข้ารอบได้อะไรเงี้ยก็ต้องดูกันไป
อืม ไม่ไม่ไม่พูดถึงอูไนมาคุมอาร์เซนอลเนี่ย
ก็ก็ที่บอกว่าวิลล่าเขาคุมทีมที่แบบพอดีกับเขาอ่ะแบบ
เขาตัวแล้วเออ
อืมอืม
แบบเข้ามืออะเพราะว่าเขาคุมทีมเล็กไม่ได้ไง
อืม ใช่
อืม
เออเขาคุมทีมเล็กแล้วมันไม่ได้ไง
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องฮะถูกต้อง
อ่า
เห็นด้วยฮะเห็นด้วย
<laughs>
เห็นด้วยนิดหน่อยฮะนิดหน่อยนิดหน่อย
เออ เออกำลังคุ้นๆอยู่เอออะไรทีมเล็กทีมเออเออ
นิดหน่อยก็ได้ นิดหน่อยก็ได้
ไม่ใช่
อ่ะ
นิดหน่อย
คือต้องบอกว่าเราต้องรอดูเพราะว่า
อ่า
ใช่
คือวิลล่าก็มีการแบบจัดการทีมที่ที่พัฒนาขึ้นอ่ะ
อืมอืมอืม
จากยุคเจอราร์ดอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
คือมันดีขึ้นเยอะอ่ะมันดีขึ้นเยอะเพราะ
อ่า
ใช่
ฉะนั้นมันเราต้องรอดูว่าจะไปไกลแค่ไหน
อืมเอาจริงแค่แค่ตอนยุคเจอหลาดกับยุคอูไนเนี่ยก็เปลี่ยนมากเลยนะเพราะว่า
อืม อืม
อืม
ตอนยุคเจอหลาดเนี่ยจะตกชั้นเอานะวิลล่า
อืมอืม
อืม
แต่ว่าพออูไนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นทีมเอ่อพื้นที่ยุโรปละ
ใช่ อืม
อ่าก็น่าสนใจอ่า
ใช่ มันมัน
อืม
จำเป็นไง
มันพลิกได้เลยนะสำหรับอูไนเนี่ยคือแบบเอาจริงๆเข้ามาประมาณปีหนึ่งไหม
อืมปีกว่าๆอ่า
หรือครึ่งปีหมายถึงว่าฤดูกาลแรกอ่ะ เออเขาก็ทำทีมสามารถชนะอาร์เซนอลได้
อ่า
เปิดตัวชนะแมนยูเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ไอสัตว์เอ้ยถ้ามึงไม่พูดออกมากูจะเอ่ยแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เออเออเออ
นั่นแหละคือเอาจริงๆก็สามารถที่จะยกระดับทีมให้เป็นเป็นทีมทีมหนึ่งที่แบบว่าสู้กับทีมใหญ่ในลีกได้ใช่ไหมลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอล
อืม อืม อ่าใช่ อืม
เชลซีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วิลล่าก็สามารถที่จะต่อกรได้
อ่า
ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ
อืมอืม
เออแล้วยังมีนักเตะดีๆหลายๆคนที่ยังอยู่ในทีมนะ
พูด พูดถึงขุมกำลังสิบเอ็ดตัวจริง
อืม
ก็สมบูรณ์นะดูสมบูรณ์มากนะไม่ว่าจะเป็นผู้
ใช่เขามีประตูแชมป์โลกนะเว้ย
เอ่อเอมี่มาร์ติเนส
อืม
เออ
แบ็คขวาเขาใช้ใครตอนนี้
แมตตี้แคช
แมตตี้แคชแมตตี้แคชนี่โอ้โหอยู่ยาวนาน
อืม ใช่
นะแมตตี้แคชนี่น่าจะเคยอยู่ฟอเรสต์ป่ะถ้าจะไม่ผิด
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ถ้าจะไม่ผิดแบ็คซ้ายก็
ลูกดีน
ลูกาดีน อ่าลูกาดีน
เนี่ยไอ้พวกนักเตะพวกเนี้ยเราต้องรอดูว่าวิลล่าจะไปไกลไม่ไกลแค่ไหนอะต้องรอดูว่าเขาจะเสริมตัวแบบตัวท็อปเข้ามาได้หรือเปล่า
เออ ใช่ ใช่
อ่า
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดยังเป็นคือไม่ได้บอกว่าพวกนี้ไม่เก่งนะ
อืม
คือถ้ามันเสริมตัวท็อปเข้ามาได้อะมันเราก็จะเห็น
อืม
อืมอืมอืม
ภาพว่าวิลล่ามันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้
อืม อืม
เพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าสุดท้ายแล้วอะทีมใหญ่ๆอะลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีแมนยูอะไรอย่างเงี้ยอาร์เซนอลอะไร
อืม
อืมอืม
เงี้ย
อืม
มันมีเขาเรียกว่ามันมีบารมีในการซื้อนักเตะพวกนี้มากกว่า
ใช่
อืม
โอกาสที่มันจะกลับมาหรือว่ามันจะแบบไปไกลกว่าอย่างเงี้ยมันเยอะกว่า
ใช่ ใช่
อ่าจริง
วิลล่าต้องรอดูเรื่องการเสริมตัว
ซึ่งซึ่งเห็นได้ชัดนะการไปแชมเปี้ยนลีกอย่างเงี้ย เห็นได้ชัดเลยดูการซื้อตัวของแมนยูเนี่ยแม่งไม่ได้แบบว่าได้ top อะไรขนาดนั้นแล้ว
อืม
อืม
เพราะไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีก
อืม
ใช่
เออแล้วทีเนี้ย
อืมแต่พอวิลล่านี่กลายเป็นว่า
ใช่
อืม
ได้ตัวท็อปท็อป
มันสามารถดึงดูดเข้ามา
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเอาจะพูดจริงๆแล้วอ่ะเออาเซนซิโอเนี่ยแม่งคือเล่นแชมเปี้ยนลีกทุกปีนะเพราะอยู่มาดริดอยู่เปแอสเชอะ
ถูก ได้เล่นตลอด
เออใช่
อืม หมายถึงว่าทีมได้เล่นนะแต่ว่าตัวเองไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย เออแต่ตัวเองได้เล่นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอย่างมาแต่มาอยู่นี่ก็อ่ะอย่างน้อยมีโอกาสได้เล่น
อ่า อ่
อืม
แรชฟอร์ดมีโอกาสได้เล่นแต่ทีเนี้ยมันจะกลมกลืนได้แค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องดูในอนาคตเพราะว่า
า อืม อืม
มันมีมาเยอะแล้วที่โค้ชที่แบบว่าทำได้ฤดูกาลสองฤดูกาลที่มันแบบดีอ่ะอย่างปีเนี้ย
อืม
อูไนก็ไม่สามารถทำผลงานในลีกดี
อืม
อยู่ตั้งที่เก้าเออแต่ว่าในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพาไปถึงใกล้เข้าไปลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
หลุดไปอ่า อ่าใช่
ก็ว่าในอนาคตเนี่ยเอาเอาจริงๆเราก็อยากนะเราชอบนะในฐานะแฟนบอลอ่ะเราอยากให้มีทีมหลายๆทีมแม่งขึ้นมาท้าแชมป์แบบที่แม่งแบบว่า
อืม
ท้าทายกันจนสุดๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออมันก็น่าจะสนุกอ่ะอยากอยากให้แบบเห็นสเปอร์ลุ้นแชมป์หรือ
อืม
วิลล่าลุ้นแชมป์
อืม
เชลซีลุ้นแชมป์แต่เชลซีลิเวอร์พูลแมนซิตี้
อืม
แมนยูอ่ะแมนยูไปก่อนแล้วกันเออทุกพวกเนี้ยลุ้นแชมป์ยกเว้นที่อาร์เซนอลที่ไม่ควรได้แชมป์อะไรแบบเนี้ย
อืม อ๋อโหมัน
อันนี้
มาวันนี้มันมากัด
ปู
อ๋อ
เจ้าบ้านตลอดเลยว่ะ
ปู มึงปูมาตั้ง
เออ
เออ
นานเพื่อเพื่อนี้เลยนะ
เออ เออเออเออ
ไม่จะบอกว่า
ไม่พูดถึงฟอร์ลงฟอเรสเลย
อ่า
สมมติสมมติว่าเส้นทาง
เออ
เออฟอเรสด้วยด้วย
เส้นทางในลีกตอนเนี้ยแมนยูอยู่สิบสามเงี้ย
อืม
อ่า
อืม
วิลล่าอยู่ที่เก้าเงี้ย
อ่า
เออ
มันเหมือนมันมันอยู่กันกลางตารางอ่ะ
อ่า
เออ
ก็โอกาส
แต่ห่างกันไม่เยอะ
โอกาสที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าต้องบอกว่าแมนยูได้เปรียบนะ
ใช่ใช่ ใช่ อืม
ทำไมวะ
อ้าวแมนยูต้องเป็นแชมป์ยูโรป้า
อ่า
ใช่
ถึงได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า
ใช่ใช่ใช่
วิลล่าถ้าอยากไปเล่นฤดูกาลหน้าต้องได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง
มันยากกว่า
ใช่ใช่
อ่า
เออเพราะฉะนั้นแมนยูมีโอกาสที่ดีกว่า
แต่ไม่ต้องห่วงเว้ย
อืม
แมนยูสามารถทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเว้ย
ถูกต้อง
แน่นอน เดี๋ยวก็โดนมิดทิแลนด์เขี่ยตกรอบแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยวก็เออใช่ไอ้เหี้ยเศร้าไอ้สัสเอ้ย
อ่า อ่าสุดท้ายก่อนเราจะไปอีกหัวข้อหนึ่งก็คือเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นิดนึงหน้าเป้าดีๆตอนนี้น้อยนะครับดูรันอายุน้อยด้วยผมว่าวิลล่าตัดสินใจพลาด ใครแทนได้ดีเท่า ตอนนี้ราคานี้
แต่ผมว่ามันก็มันก็พลาดไหมอ่ะถามว่ามันก็ไม่เชื่อแต่แต่เงินอ่ะมันมันหอมนะเว้ย
มันไม่เอาจริงนะ ดูรันน่ะ
เออ
อยู่วิลล่าเป็นแค่สำรอง
เออใช่
เพราะว่าสำรองวัตกิน
อืม
แล้วคือแบบเราจะเราจะขายสำรองเจ็ดสิบล้านได้
อืม
ชาติไหนอ่ะ
เออแต่ด้วย
อืม
เออ
ผลงานที่เป็น super sub มาแล้วก็ยิงตลอดเนี่ยมันมันมันมี
อ่ามันมันใช่ใช่ใช่แต่จริงๆมันยังมีโรเจอร์อีกคนหนึ่งไงแล้วก็มัน
คุณค่าตรงนี้ อ่าใช่มอร์แกนโรเจอร์น้องหนาวอีกคนหนึ่ง
เออ เออ อะไรนะ
น้องหนาว
ทำไมวะ
เอ้ยนี่คือเขาคือถ้าดีใจไงน้องหนาว
อ๋อถ้าโหเฮียแม่งโคตรไกลเลย
อ๋อ
เออ <laughs> คือเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
แต่รับรองว่าเมื่อ
ผู้ผู้ก่อตั้งท่านั้นเหรอ
ผู้ก่อตั้ง
เออเออบอลมัดเป็นไงบ้างครับ เป็นทีมฟุตบอลทีมหนึ่งครับ โทษทีครับ โทษทีครับ
อ่าคุณ โก้ไทเกอร์เดี๋ยวตอนท้ายตอนท้ายอ่าตอนท้ายนะครับอ่ะ
เออเออเออ อันในในบ้านแดงอ่ะ คือ แอสตันวิลล่าไปไกลกว่าแมนยูแน่ครับ แต่เมื่อคืนเนี่ยเชลซีแพ้ไบรตันสามศูนย์แน่ๆครับ
อ่า นี่ไงเขาฟันธงนัดสัปดาห์หน้าแล้วห้าศูนย์
แอแอสตันวิลล่าไปไกลกว่าแมนยูหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ถ้าสมมุติว่าฤดูกาลเนี้ยมันหยุดตำแหน่งหยุดอยู่แค่เนี้ย
เออ เออ
แมนยูจบสิบสาม
เออ
วิลล่าจบที่เก้า
เออ
เท่ากันค่าเท่ากัน
อ่า
ใช่
อ่า
เพราะว่าไม่ได้ไปเล่นยุโรปเหมือนกัน
อ่า
ใช่ แต่
แล้วก็โอกาสที่ที่ที่บอกโอกาสที่จะไปแมนยูมีมากกว่า
แต่ถ้าสมมุติเชลซีเนี่ยได้ที่สี่
อืม
แต่แมนยูได้แชมป์ยูโรป้า
เชลซี
อ่า
ก็เท่ากันนะเว้ย
ก็ไปเล่นยูโรป้าไงเออ
<laughs>
อ๋อไปไป
เออ
เอ้ยไม่ใช่
ห้าทีมไปห้าทีม
ไปห้าทีม
เออกูก็ได้เหมือนกันนะ
ไปห้าทีม
เออ
เว้ย
นี่เขาถามถึงเรื่องการที่เอ่ออังกฤษเนี่ยมีโอกาสได้เข้าห้าทีมไหมนะครับ กับ ยู ซี แอล
ไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบ
มันอยู่ที่ มันอยู่ที่ค่าสัมประสิทธิ์ด้วย
ถามกลับดีกว่าถามกลับ
อ่าถามกันว่า
คิดยังไงกับเมื่อคืนครับ ที่แพ้ไบรตันสามศูนย์
<laughs>
รู้สึกว่าจะไม่พูดถึงเรื่องเมื่อคืนเลยนะฮะ รู้สึกจะพูดแต่เรื่องไล่มาเรสกาเยอะนะฮะ
เออ
แต่พูดถึงเมื่อคืนที่โดนมิโตมะหน่อยฮะ
เออ
กับยาคุบะมินเทฮะสองนัดติดเลยนะฮะ ยิงเขาไม่ได้เลย
ไอโอกาสห้าทีมใช่ไหมก็คือ
อืม
เออ
ก็คือทีมแมนยูหรือสเปอร์เนี่ยต้องได้
อืม
แต่
แชมป์ยูโร
อ่า
ไม่รู้ว่า
ป้า
ไม่มันมีเหมือน
คะแนนมันคะแนนในนั่นมันเปล่า
มันอยู่ที่คะแนนสัมประสิทธิ์ด้วยบางทีมันไม่ต้องได้แชมป์แต่ว่า
ไม่รู้คะแนนใช่แค่เข้าชิงอ่ะ
อย่างอิตาลีเนี่ยได้ห้าทีม
อ๋อหมายถึงว่า
อืม
อันนี้เขาถามถึงว่าโอกาส
คะแนน
สัมประสิทธิ์
ได้ไปหรือว่าโอกาสสัมประสิทธิ์
ที่มัน พิเศษไง
สัมประสิทธิ์
ถ้าสัมประสิทธิ์เนี่ยมันมันก็อยู่ที่ว่าทีมจากอังกฤษอะทำผลงานได้ดีแค่ไหนเพราะว่า
เข้ารอบลึกๆอ่าใช่
อืม
ปีที่ผ่านมาเป็นอิตาลี
อืม
ที่ที่ทำผลงานได้ดีก็
ใช่
อ่า
เลยได้ไปห้าทีม
ใช่
ใช่
ใช่ แต่ปีแต่ไม่รู้ว่าค่าสัมประสิทธิ์ของลีกอังกฤษตอนนี้เป็นยังไงเหมือนกันนะ
อ่าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
อืมอืม
นะต้องให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลเข้าอาร์เซนอลเข้าวิลล่า
อืม
โอ้
เข้า
ไม่เอาอาร์เซนอลไม่เอาได้ป่ะ ไม่ชอบอ่ะ
ว่ามันก็เข้าอยู่อ่ะ
แล้วก็แมนยูสเปอร์เข้า
ไม่ไม่เข้าไปอย่างนั้นแล้วก็ตกรอบไงทำไมอ่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าอ่าอาร์เซนอลได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแมนยูได้แชมป์ยูโรป้า
<laughs> อ่า
อืม
แล้วเชลซีได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์เนี่ยอันนี้ค่าสัมประสิทธิ์ก็จะขึ้น
อืม โอ้สูงขึ้นสูงเลย
อืม
แต่มันก็เป็นแค่เรื่องสมมุติเท่านั้นอ่ะ
อ่าจริงมีมีมีโอกาสนะ
ไม่ไม่คือยูโรป้ากับคอนเฟอเรนซ์อาจจะเป็นจริงได้
อืม
ใช่ แต่ไอ้แชมเปี้ยนลีกอ่ะมันก็เป็นเรื่องสมมุติเท่านั้นอ่ะ
แต่ยูฟ่า มันยากมันยาก
อ่า ยากยากจริงโห
อืมมันยาก
ดูฟอร์มแต่ละทีมนะ มันมหาโหดทั้งนั้นนะ
ใช่
เออมันมหาโหดจริง อ่ะ
<laughs>